สบายตามสไตล์มยุรา
อันนี้แหละนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าไพ่ยิปซีหน้าตาเป็นอย่างนี้หลายคนคงจะรู้จักกันแล้ว เดี๋ยวถามคุณเพชราก่อนเลยนะคะว่า ไพ่ยิปซีอันนี้เนี่ยนะคะ คุณเพชราเห็นบอกดูมาสิบปีนี่ไปเรียนที่ไหนทำไมถึงมีความรู้เรื่องนี้
เอ่อศึกษาเองค่ะ
จาก
จากหนังสือทั้งต่างประเทศแล้วก็ในเมืองไทย
ทำไมทำไมถึงคิดว่ามันมันจะมันมันมันน่าสนใจตรงไหน
มันคือมันน่าสนใจ อันดับแรกคือเราไปทำนายให้เพื่อนก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อ
มัน มันแบบ ในภายใน สองสาม วันเนี่ย เราจะรู้เลยใช่
จะรู้เลยอืมอ้าวอย่างนี้ดีกว่า หนังสือเล่มนี้มันจะมีหนังสืออยู่หนึ่งเล่มถูกไหมฮะแล้วก็มีไพ่ยิปซีชุดหนึ่งสมมุติว่าจุดเด่นอยากถามว่าจุดเด่นของหนังสือเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนคนที่เขาอยากจะดูเองเนี่ยเขาเขาเขาจะรับรู้อะไรตรงไหนได้บ้าง
คือจุดเด่นอันดับแรกก็คือการใช้ภาษานะคะ ภาษาเนี่ยเราจะเขียนแบบง่ายๆ แล้วก็เข้าใจง่าย
อ่า
คนทุกวัยทุกระดับเนี่ยเขาจะดูได้เลย
ดูได้เลย อ่าสมมุติว่าเราไปมีหนังสือเล่มนี้เราสามารถดูได้มันเริ่มจากยังไงคะเพราะในนี้จะบอกหมดเลยว่าพอเปิดหนังสือตำแหน่งทั้งสิบของการเรียงไพ่แบบ Celtic Cross ถูกไหมคะ
ค่ะ
อ่าทำยังไงฮะสมมติเราเริ่มจากอะไรสมมติเปิดหนังสือมาแล้ว
เปิดหนังสือมา
อ่าเราเราเป็นคนซื้ออ่ะเราไม่ไปดูอ่ะเราเราเราซื้อหนังสือมาเราดูเองทำไง
แล้วก็เอ่อ สับไพ่
สับไพ่มือไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเราต้องอธิษฐานเลยไหมฮะ
อ่า ก็อธิษฐานก็ได้ อยาก อยากทราบอะไรนะคะแล้วก็อธิษฐาน
อืมอ่าแล้วก็ทำไงคะตัดไพ่
มือซ้ายตัดค่ะ
ตัดไพ่แล้วยังไงคะ
ตัดแล้วก็เลือก สิบ ใบค่ะ
เลือกสิบใบ
มือซ้ายเลือกสิบใบ
อ่าโดยวิธีอย่างนี้
ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะว่าเราก็อย่างนี้เขาทำอะไรเรียงไพ่เราก็เลือกมาสิบใบถูกไหมคะ
ค่ะ
อืมโอเคอ้าวได้สิบใบนั้นแล้วทำไงคะ
แล้วก็
พอสิบใบนั้นเรียบร้อยก็จะเป็นตำแหน่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตำแหน่งที่หนึ่งอ๋อหงายเลยถูกไหมคะตำแหน่งที่หนึ่งถูกไหมคะ
เอาใบล่างก่อนฮะ เอาใบล่างขึ้นก่อนนะ ต้องเอาใบล่างขึ้นก่อน
อ๋อต้องเอาแบงล่างขึ้นก่อน
ใช่ไหม
ตำแหน่งที่หนึ่งถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งที่สอง
ค่ะ
สามสี่ห้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็หกหกแล้วก็อันนี้เจ็ด Wheel of Fortune เก้า แปดนะคะเก้าและสิบถูกไหมคะ
ค่ะ
The Empress ตอนนี้เวลาที่เราดูเราก็เริ่มดูจากตำแหน่งที่หนึ่งถูกไหมคะเราก็มาดูตำแหน่งที่หนึ่งนะคะในสารบัญจะบอกว่าหน้าอะไรคะ
ร้อยแปดสิบเอ็ดครับ
ร้อยแปดสิบเอ็ด
ร้อยแปดสิบเอ็ดอ๋อเราก็จะเปิดตามหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็ดู
ว่าเป็นตำแหน่งที่เท่าไหร่แล้วก็ดูว่าหน้าร้อยแปดสิบเอ็ดนั้นตำแหน่งที่หนึ่งก็จะบอกว่าส่วนมากผู้ที่เปิดได้ไพ่เบอร์หนึ่งคือถ้วยมักจะเป็นผู้ที่มีความเป็นอยู่ค่อนข้างสบายไม่ลำบากถ้าเป็นผู้หญิงก็หมายถึงสามีรวยมีสามีเป็นช้างเท้าหน้าอ๋อเราก็จะอ่านอย่างนี้ไป
ใช่ค่ะ
พอตำแหน่งที่สองใช่ไหมคะเราก็จะไปดูในสารบัญ
ครับ
ค่ะ
ว่าตำแหน่งที่สองคืออะไร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วแล้วแล้วอย่างนี้เนี่ยสมมุติว่าคนดูเนี่ยนั่งดูเสร็จแล้วเกิดเขาไม่พอใจมันออกมาไม่ดี
ก็ควรจะระงับไว้สักระยะหนึ่งนะคะใช่
ระยะหนึ่งแค่ไหน
ก็ประมาณ อย่างน้อยก็สองอาทิตย์นะคะ ค่ะ
อ๋อ มีไหมคะมาดูใหม่ เพราะว่าเคย เคยเจอ เคยเพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่า พอไม่ดีก็ดูใหม่แล้วมันก็จะไม่ดี
ส่วนมากที่ที่เจอมานะฮะคือพอดูใหม่แล้วมันก็จะออกมาคล้ายๆเหมือนเดิมอะฮะ
หนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณเกษมเป็นคนวาดไพ่ชุดนี้เองทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยเหรอฮะ
เจ็ดสิบแปดใบฮะ
อ๋อ เจ็ดสิบแปด ใบทั้งหมด อัน อัน อันนี้คือฝีมือการวาดเหรอ
ครับ
เหรอฮะ เจ็ดสิบแปด ใบใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะวาดเสร็จ
ก็ประมาณเกือบปีฮะเพราะว่าผมไม่ได้เรียนมาทางวาดรูปโดยตรง
อืม
แล้วก็คือจากที่คิดว่าจะวาดเองเนี่ยเพราะว่าไพ่ยิปซีเนี่ยมีมีมากฮะมากมายหลายแบบอ่าคือต่างประเทศเขาก็จะมีนิยมกันมากแต่ทีนี้จิตรกรที่เขาวาดแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่
<coughs> ส่วนใหญ่เขาจะใช้จินตนาการที่สูงของเขาวาดลงไปแล้วก็ฝีมือการวาดของเขาเนี่ยคนธรรมดาเนี่ยจะไม่สามารถมองและเข้าใจได้
ค่ะ อา อืม
ก็เลยมาคิดว่าถ้าเราทำตำราเล่มนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อให้ดูง่ายแล้วเนี่ยฮะไพ่ก็ควรจะดูง่ายด้วย
อือฮึ แต่อย่างงี้แต่อย่างงี้ดูง่ายค่ะดูจะ
ก็เลยก็เลยมาวาดดู
จะบอกเลยชัดเลยนะคะ
ครับ แต่ที่ใช้เวลานานเพราะว่าคือไพ่แต่ละใบเนี่ยนอกจากจะต้องวาดให้สวยแล้วก็ยังต้องถ่ายทอดจินตนาการลงไป
ลงไปในนั้นด้วย
แล้วก็ความหมายของไพ่ลงไปด้วย
ค่ะ
เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถจำไพ่ได้แล้วก็อ่านความหมายของไพ่ได้ด้วย
ได้รู้นะคะซึ่งในหนังสือเล่มนี้จะมีบอกหมดนะคะ
ครับ ครับ
นอกจากทำหนังสือเกี่ยวกับไพ่ยิปซีกันทั้งครอบครัวแล้วเนี่ยนะ คุณเกษมก็สนใจศาสตร์ทางแขนงอื่นด้วย
ครับก็มีดวงจีนแล้วก็ฮวงจุ้ยฮะ
เหรอคะ
ซึ่งผมได้รับความกรุณาถ่ายทอดให้จากอาจารย์สินศักดิ์วิสิตสกุล
อ๋อ
ซึ่งท่านเสียไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
แสดงว่า เอ่อ ชอบทั้งเรื่องศาสตร์แขนงนี้อืม
ครับก็คือ อย่างดวงจีนเนี่ยฮะ <coughs> ก็จะดูเป็นลักษณะโป๊ยหยี่โป๊ยหยี่ก็หมายถึงตัวอักษรจีนแปดตัว
ค่ะ
ซึ่งเขาจะเน้นเรื่องการปรับสมดุลของธาตุประจำดวงชะตาให้สมดุล
อา ค่ะ
แล้วก็ส่วนฮวงจุ้ยก็จะเป็นเรื่องทิศทางซึ่งเรื่องทิศทางเนี่ยก็จะต้องใช้เข็มทิศจีนที่เรียกว่าหล่อแกในวัด
อืม มาประกอบกัน
ครับเพื่อหาหาทิศทางที่เป็นมงคลนะฮะ
ค่ะ
ให้กับเจ้าของบ้านหรือเจ้าของสถานที่
ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามาดูเทียบกับไพ่ยิปซีเนี่ยการทำนายด้วยไพ่ยิปซีนี้จะเป็นการสื่อระหว่างคนเลือกไพ่กับไพ่ที่ถูกเลือก
อืม
เพราะฉะนั้น <coughs> ส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้คนที่เลือกไพ่เนี่ยทำใจให้สบายๆแล้วก็มุ่งคิดคิดมุ่งไปในเรื่องที่ต้องการจะ
สิ่งที่เราอยากจะรู้อืม
ใช่ครับ แล้วก็เลือกหยิบไพ่ออกมา
ค่ะ อา คุณเกษมดูแลในเรื่องของรูปต่างๆ กับการวาดรูป น้องโอม เมื่อกี้ยังไม่ได้ถามน้องโอม น้องโอมเพิ่งบอกนิดเดียวว่าน้องโอมช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ช่วยสแกนภาพเข้าคอมพิวเตอร์ครับ
สแกนภาพต้องจำเป็นด้วยใช่ไหมคะเข้าเข้าคอมพิวเตอร์
จำเป็นฮะ
แล้วยังไงทำอะไรครับ ในในใน
แล้วก็ตกแต่งภาพครับ
อ๋อ ตกแต่งภาพได้ด้วย เมื่อกี้ เมื่อกี้บอก บอกป้าตั๊กว่าอายุเท่าไหร่นะ สิบสอง
สิบสองครับ
อืม แล้วทำไม ทำไมทำได้ล่ะ สิบสอง เขาช่วยได้ เอาคุณพ่อคุณแม่ไหนลองเล่าถึงคุณลูกคนนี้หน่อย
เขา
เพราะเห็นบอกว่าเก่งมากเลย
ค่ะ ก็คือเขา
นะคะ
เอ่อ ชอบตั้งแต่อยู่ปสามแล้วค่ะคือ
ปสามตอนนั้นอายุเท่าไหร่
แปดขวบค่ะ
แปดขวบ
ค่ะ
สามารถพิมพ์ดีดไทย
ชอบอะไรน้องโอม
เขาพิมพ์ดีดสัมผัสนะคะ
อังกฤษได้
ไทยอังกฤษได้
ไทยอังกฤษ
ค่ะ
เออน้องน้องน้องโอมคิดยังไงมันมันชอบเพราะอะไรนะ
แล้วก็
ก็สนุกดี
มันมันเห็นอะไรเข้าถึงชอบอะไรพวกไทยอังกฤษอะไรพวกนี้ แปดขวบจริงๆมันเด็กมากเลยนะ
ค่ะ <chuckles> คุณพ่อเขาอะพยายามแบบสอน
นะฮะ อ๋อใส่ใส่ข้อมูลให้
สอนคือเราเราจะบอกว่าเราจะไม่บอกว่ายากนะคะ เราจะบอกว่าได้ได้เหมือนกันหมดอะไรเงี้ยค่ะ
ลองดูดี
เราก็เขาก็ทำ
อืม
เขาก็สามารถทำได้
ค่ะ อ๋อ
คือจะบอกเขาว่ามันมันเหมือนเป็นการเล่นเกมฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นการพิมพ์ดีด
ค่ะ
ก็จะเหมือนเป็นการเล่นเกมพอทำไปสักสักระยะหนึ่งเขาก็รู้สึกสนุก เขาก็สามารถพิมพ์ดีดสัมผัสไทยอังกฤษได้โดยที่ไม่ต้องมองนิ้วเลย
เลอฮะ
แล้วก็ยังแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ได้ด้วย
แน่มันสนุกตรงไหนน้องโอม
ก็
เออไหนเล่าสิปกติน้องโอมเล่นอะไร เด็กๆเก้าขวบสิบขวบสิบสองขวบเขาเขาเขาไปวิ่งเล่นกันน้องโอมเล่นอะไร
ก็
เขาซ่อมคอมเล่นฮะ
ซ่อมคอมอะไรอย่างเงี้ย
ซ่อมคอมพิวเตอร์เหรอคุณผู้ชมฮะเอ่อน้องโอมเนี่ยเขาเก่งขนาดว่าเขาทำหนังสือเกี่ยวกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
ไหนไหนอวดอวดป้าตั๊กหน่อยเร็ว อันเล่มนี้ขอโทษนะคะเล่มนี้เนี่ยนะคะทำปกรายงานง่ายๆสไตล์โอมก็คือน้องโอมนี่แหละเขาทำหนังสือขายเพื่อนเขานะไม่ใช่เพื่อนรุ่นเดียวกันด้วยใช่ไหมฮะ
ขายทั่วไปฮะ
ทั่วไปไหนน้องโอมพูดถึงหนังสือเล่มนี้หน่อยมันเป็นยังไงครับ
ก็ทำแนะนำเกี่ยวกับการทำปกรายงานอย่างง่ายครับ
เหรออ๋อการทำปกรายงานมันยากเหรอเราก็ไม่รู้นะเราจำไม่ได้เราเรา
โดย
อ่ามันก็
ไม่ได้เรียนนานแล้ว
คือถ้าใครใครไม่เคยสัมผัสตรงนี้มันก็ค่อนข้างยาก
เหรอฮะ แล้วแล้วคนมาอ่านแล้วครับน้องโอมเขาอ่านได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็ เท่าไรก็ได้ครับ
ปสี่
ได้เลย
ก็
อ่ะปสี่
อ๋อทำไมถึงคิดทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา
ก็เห็นแบบเพื่อน ๆ บางคนก็ไม่ ทำไม่ค่อยได้กัน อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขามาถามเราเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ โทรถามทุก
อ๋อ
เขาจะโทรมาถามอยู่ตลอด
วัน
อ๋อเราเลยทำหนังสือซะเลย
ฮะผมก็เลยผมก็เลยเสนอเขาเอออย่างนี้ให้ให้เขาลองทำเป็นหนังสือเลยไหมเขาก็ว่าเอาแล้วเขาก็
อืม
ทำเป็นหนังสือนี้ขึ้นมาแล้วก็ผมก็เรียบเรียงให้เขา
อ๋อคุณพ่อก็ช่วยเรียบเรียงตรงนี้สนับสนุนลูก
ครับแล้วก็จัดทำ artwork อะไรก็คือทำกันเองสามคนพ่อแม่ลูกเอง
อ๋อนี่เขาถึงเรียกว่าครอบครัวทีมเวิร์คอันนี้เป็นทำปกรายงานง่ายๆสไตล์โอม step by step สุดท้ายคุณเกษมและคุณเพชรามีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมบ้างเอาเลยค่ะ
ก็ทุกคนทุกท่านนะคะ สามารถที่จะทำนายด้วยตัวเองได้ ถ้ามีความศรัทธาและความมั่นใจ
ต้องศรัทธาและความมั่นใจนะคะคุณเกษมนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็หรือคลิกเข้าไปดูทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จีโอซิตี้ ดอท คอม สแลช ทาโร่ไทย สองพันสอง นะครับ
อ๋อแม่คุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นครอบครัวทีมเวิร์กอีกครอบครัวหนึ่งนะคะที่สามารถทำงานร่วมกันได้เป็นทีมโดยเฉพาะลูกชายนี่อายุแค่สิบกว่าขวบสามารถทำงานร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะเรียกว่าเป็นการสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวได้คิดว่าถ้าบ้านไหนมีลูกอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะภูมิใจและที่สำคัญนะคะฝากไว้หนังสือเล่มนี้คู่มือทำนายไพ่ยิปซีอันนี้ถือว่าเป็นฝีมือของคนไทยสร้างและจัดทำโดยคนไทยคนไทยอย่างเรา ต้องสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับซาร่าพาราเซตามอลตัวยามาลิงคลอดสหรัฐอเมริกา สนับสนุนรายการในช่วงนี้ ขอบคุณ The Solution Health and Beauty Club อาคารมาเมซองลาดพร้าว เก้าสิบสี่ เอื้อเฟื้อสถานที่ค่ะ เอาละค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณเกษม คุณเพชราและน้องโอม ลิไชยกุล ขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมคะพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงต่อไปค่ะ
สบายตามสไตล์มยุรา